สวัสดีค่ะ พบกับป๊อปปี้อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะป๊อปปี้จะมารีวิวนะคะคันนี้นะคะ รุ่นคูโบต้านะคะ L4018 SP นะคะคันนี้นะคะเพิ่งเข้าใหม่เลยค่ะจดทะเบียนนะคะ ปี 65 ค่ะก่อนจะไปชมคลิปนะคะ เหมือนเดิมค่ะ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้ป๊อปปี้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจนะคะ ในทำคลิปนะคะต่อๆไปด้วยนะคะ ค่ะคันนี้นะคะเป็นรุ่น L4018 SP นะคะ 40 แรง สภาพนะคะ สวยๆเลยค่ะ สีสันเดิมๆ เครื่องดีเกียร์ดีนะคะ น้ำไม่ดันไม่มีไอค่ะ สภาพพร้อมลุยเลยนะคะคันนี้ ด้านล่างนะคะ ด้านล่างก็แห้งๆนะคะ ไม่มีรั่วซึม ถ้าจุดไหนนะคะ มีรั่วซึมเดี๋ยวไปไล่เก็บให้ใหม่นะคะ สีสันเดิมๆนะคะ สภาพตัวยางนะคะยางหน้ายางหลังก็เป็นยางที่ติดมากับตัวรถนะคะ นี่ยังใช้งานนะคะ 40-50% ได้นะคะ ทั้งหน้าทั้งหลังเลย สภาพยางหลังนะคะ สวยๆค่ะ ส่วนตัวเบาะนะคะ เป็นเบาะเดิมนะคะ ไม่มีขาดนี่ สภาพด้านหลังค่ะ ด้านหลังเบาะ หรือในส่วนของตัวหลังคานะคะ ก็เป็นหลังคาเดิมค่ะ ไม่มีแตกไม่มีรั่ว ส่วนในอุปกรณ์นะคะ ก็จะมี2ชิ้นนะคะ ด้านหน้าแล้วก็ผานหลังค่ะ ในส่วนของด้านหน้านะคะ ตัวคาน เดี๋ยวพาไปดูผานนะคะ ผานเป็นผานที่ติดมากับตัวรถนะคะ ผาน6นะคะ ใบ22ค่ะ เป็นผานตาช้าง ใบผานนะคะ ก็ถือว่ายังสวยนะคะ นี่ยังเหลือเยอะ ด้านหลังนะคะ ด้านหลังก็แห้งๆค่ะ PTO ก็ใช้งานได้ปกตินะคะ ระบบไฟก็ใช้งานได้ปกติเช่นเดียวกันค่ะ เดี๋ยวพาไปดูนะคะ ชั่วโมงการใช้งานของรถคันนี้นะคะ ค่ะ 739 ชั่วโมงนะคะ เดี๋ยวจะพาไปทดสอบการทำงานนะคะ ของคันนี้นะคะคร่าวๆ สตาร์ทติดง่ายนะคะ สตาร์ทติดง่ายนะคะ แน่นๆนะคะ ขับเคลื่อนนะคะ2ล้อ4ล้อได้นะคะ น้ำไม่ดันนะคะ คันนี้นะคะ เครื่องดีค่ะ เกียร์ดี น้ำไม่ดันไม่มีไอนะคะ คันนี้จดทะเบียนนะคะ ปี 65 นะคะ ส่วนราคานะคะ 375,000 บาทค่ะ หากลูกค้านะคะสนใจนะคะ อยากสอบถามนะคะ โทรติดต่อ 081 ค่ะ 600 4753 ค่ะ ย้ำอีกทีนะคะ โทร 081 ค่ะ 600 4753 ค่ะ ร้านเรานะคะ ร้าน PC Tractor นะคะอำเภอเบญจลักษ์จังหวัดศรีสะเกษค่ะ ร้านเรานะคะมีรถไถหลากหลายรายการนะคะ มีคูโบต้านะคะ ยันมาอิสกิหรือว่าแม็กซี่นะคะ หรือว่าอุปกรณ์การเกษตรค่ะ ก็จะมีเครื่องตัดหญ้านะคะ ผานพรวน ผานบุกเบิก ผานขุดมัน หรือผานยกล่องนะคะ ที่ร้านเราก็มีให้บริการนะคะ ค่ะ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยด้วยนะคะ ค่ะ ก็สำหรับวันนี้นะคะป๊อปปี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ